หัวแหลมปัจจุบันครอบครันมากเลือ
สวยจานใบจังกลับกันมากเรือ
หัวแหลมปัจจุบัน
กลับกันมากเรือ
ซาเวอร์ปัจจุบัน
กลับกันมากเรือ
ได้ผู้จุนเจือเรือลากมากมาย
สวยจานใบจังเรือลากมากมาย
ได้ผู้จุนเจือ
เรือลากมากมาย
น้องเออจุนเจือ
เรือลากมากมาย
ชักนำปวงชนทุกคนเป่าไม้
สวยจานใบจังทุกคนเป่าไม้
ชักนำปวงชน
ทุกคนเป่าไม้
บ่าวเออปวงชน
ทุกคนเป่าไม้
กุดตั้งป่าไม้เกลียไกลพื้นที่
สวยจานใบจังเกลียไกลพื้นที่
กุดตั้งป่าไม้
เกลียไกลพื้นที่
เจ้าเออป่าไม้
เกลียไกลพื้นที่
ป่าดงมดไปปลูกไม่มากมี
สวยจานใบจังปลูกไม่มากมี
ป่าดงมดไป
ปลูกไม่มากมี
เพื่อเนื้อมดไป
ปลูกไม่มากมี
ปรับปรุงพื้นที่มากมายไล่ปัน
ช่วยจานใบจังมากมายไล่พัน
ปรับปรุงพื้นที่
มากมายไล่พัน
บ่าวเออพื้นที่
มากมายไล่พัน
ทะเลสอบใจไม่ไล่กว้างกัน
ช่วยจานใบจังไม่ไล่กว้างกัน
ทะเลสอบใจ
ไม่ไล่กว้างกัน
บ่าวเออสอบใจ
ไม่ไล่กว้างกัน
ดับอินเป็นจันป้องกันน้ำซอ
ช่วยจานใบจังป้องกันน้ำซอ
ดับอินเป็นจัน
ป้องกันน้ำซอ
ช่วยเออเป็นจัน
ป้องกันน้ำซอ
ซาลาปักลอนนั่งนอนกอมอ
ช่วยจานใบจังนั่งนอนกอมอ
ซาลาปักลอน
นั่งนอนกอมอ
บ่าวเออปักลอน
นั่งนอนกอมอ
หาดใจรอบกอมอส้มคมคาย
ช่วยจานใบจังหม้อส้มกลมไก่
หาดใจรอกอ
หม้อส้มกลมไก่
ซาเออรอบกอ
หม้อส้มกลมไก่
ส้นซอยหน่อยใหญ่ลองใบซาบาย
ช่วยจานใบจังลำใบซาใบ
ส้นซอยหน่อยใหญ่
ลำใบซาใบ
ช่วยเออหน่อยใหญ่
ลำใบซาใบ
พุ่งคนยิ่งใจยากได้มาพัก
ช่วยจานใบจังอยากได้มาพัก
พุ่งคนยิ่งใจ
อยากได้มาพัก
ซาเออยิ่งใจ
อยากได้มาพัก
ได้ผักป้อนยอมใจ
ช่วยจานใบจังปักป้อนยอดใจ
ความจนยิ่งใจ
ปักป้อนยอนใจ
ซาเออยิ่งใจ
ปักป้อนยอนใจ
ชมวิวทิวตัดเป็นแหล่งจัดไหม
ช่วยจานใบจังเว เป็นแลมจัดไหม
ชมวิวทิวทัศน์
เป็นแลมจัดไหม
น้องเออทิวทัศน์
เป็นแลมจัดไหม
พี่น้องมาไปสดใจลมเย็น
ช่วยจานใบจังสดใจลมเย็น
พี่น้องมาไป
สดใจลมเย็น
บ่าวเออมาไป
สดใจลมเย็น
มีพระบูชาหน้าป้ามองเห็น
ช่วยจานใบจังหน้าป้ามองเห็น
มีพระบูชา
หน้าป้ามองเห็น
แม่เออบูชา
หน้าป้ามองเห็น
ปลาวัดดังเด่นเน้นปลาจากตา
ช่วยจานใบจังเห็นปลาจากตา
ปลาวัดดังเด่น
เห็นปลาจากตา
บ่าวเออดังเด่น
เห็นปลาจากตา
ลดเรือสะดวกกับฝากพวกตีมา
ช่วยจานใบจังปักพวกที่มา
ลดเรือสะดวก
ปักพวกที่มา
สาเออสะดวก
ปักพวกที่มา
ตาน้นพัฒนาไกวกว่ากรอบกลัน
ช่วยจานใบจังไว้กว่ากรบกลัน
ตาน้นพัฒนา
ไว้กว่ากรบกลัน
น้องเออพัฒนา
ไว้กว่ากรบกลัน
ซาลาวอน้ำกองกับความควัน
ช่วยจานใบจังตรงรับความควัน
ซาลาบ่อน้ำช่วยเออบ่อน้ำมีไว้กลับกลันทุกกลันสบาย
ตรงรับความควัน ตรงรับความควัน ช่วยจานใบจังครบครันสบาย
มีไว้กลับกลัน
ครบครันสบาย
ซาเออกลับกลัน
ครบครันสบาย
แลมโปชื่อดังกองไปตั้งไล
ช่วยจานใบจังกองไปจังไล่
แลมโปชื่อดัง
กองไปจังไล่
ซาเออชื่อดัง
กองไปจังไล่
เมื่อแลมสงกราละคนมามากมาย
ช่วยจานใบจังคนมามากมาย
เมื่อแลมสงกรา
คนมามากมาย
ซาเออสงกรา
คนมามากมาย
ลมพะเลปัดเย็นไปทุกเส้นสาย
ช่วยจานใบจังไปถูกเส้นได้
ลมเลปัดเย็น
ไปถูกเส้นได้
เพื่อเนอปัดเย็น
ไปถูกเส้นได้
พี่น้องยิ่งใจอยากได้มาพัก
ช่วยจานใบจังอยากได้มาปัก
พี่น้องยิ่งใจ
อยากได้มาปัก
บ่าวเออยิ่งใจ
อยากได้มาปัก
สาวเออยิ่งใจ
อยากได้มาปัก